ครับหน้าตาคนญี่ปุ่นเจอขนมไทยครับ โอ้โห โจโจถามหน่อยโจถามหน่อย
You like it?
เออ
Try it, try it, try it.
โอ้โห อ๋อ
โออิชิ
เออ
แล้วก็คือหน้าตาของคนญี่ปุ่นนะครับกำลัง แลกขนมไทยกันอยู่ครับ ยิ้มไม่ออกเลยทีเดียว
เอาล่ะครับ คนที่ กำลังแจกจ่ายขนมไทย
ดูกันให้ช้าๆนะครับ
ดูหน้าตาเขานะครับ เอาพี่คุ้นซูมเลยครับซูมกัดเข้าไปแล้ว
<laughs> ครับก็ตามที่เห็นนะครับไปก่อนครับ